สวัสดีครับผมวันนี้เราก็อยู่กับเกม ICED นะครับ เกมนี้จะเป็นเกมแนว Survival เอาชีวิตรอดนะครับ เอาชีวิตรอดจากไหนเลยครับ จากขั้วโลกเหนือนะครับ แล้วไม่ติดเกาะด้วยนะ ติดเกาะครับ ผมว่าเกม Stranded Deep นี่โหดแล้วนะ เกมนี้โหดกว่าอีกครับ ติดเกาะขั้วโลกเหนือเลย โหดมาก คือถ้าเกิดติดเอ้ยนั่น ซึ่งเกมนี้ก็เอาชีวิตรอดโดยการคุยหาของนะครับ หาของเพื่อประทังชีพไปวันๆนี่ไงเจอน้ำ คุยเก็บ ได้น้ำมา โอเค อีกไหม ก็หาของตามกองซากอย่างเงี้ยตามกองก้อนหิมะครับ แล้วมันจะเจอนะครับ จะเจอของ ซึ่งของอะไรนั้นมันก็ไม่รู้นะครับ มันจะ drop ครับ มันจะสุ่ม drop ลองคุยดูแต่ว่า เราก็จะมีค่าความเหนื่อยด้วยนะครับถ้าเราคุยกองหิมะมากๆ โดยใช้เหตุเนี่ยนะครับ ลองดูด้านล่างมุมซ้ายครับจะเป็นหลอดอาหาร หลอดน้ำค่าความเหนื่อย เลือด แล้วก็สติ แล้วก็อุณหภูมินะครับ ตามนั้นครับผมฮึบกระโดด โอ้ยโอ้ย โอ้ยมีลื่น มีลื่นด้วย หัวเกือบแตก สมจริงยันระบบลื่น เฮ้ย อะไรอะ ตรงนี้อะไรครับ มันสงสัยครับ ต้องขอลอง ไม่มีอะไรครับ ไม่คุยเล่นครับ เราจะไม่คุยเล่นครับ แน่ ตรงนี้มีแน่ๆ เป็นกล่องซะด้วย เดี๋ยวนั่งก่อน นั่ง โอเค คุย นี่ เก็บไม่ได้ครับ คุยยังไม่สุด โอ้โห กล่องยาวเว้ย มันจะเป็นโลงศพไหมเนี่ย โอเค เก็บ แล้วก็เท ทิ้งถ้าเจอน้ำกับเจอปลา ปลานี่ให้มาทำไมเนี่ย เราสามารถตกปลาได้นะครับ อยากเจออย่างอื่นเนี่ยแล้วก็รู้สึกว่าเกมนี้จะมีปืน flare ด้วยนะครับ ซึ่งปืน flare เนี่ยถ้าเกิดเราเจอนะครับ เราก็จะสามารถใช้ยิงนะเพื่อเรียกเฮลิคอปเตอร์ให้มันมารับเราได้นะครับ แล้วเราก็จะรอด โอเคกระโดดอึก ไม่ลื่นไม่ลื่นไม่ลื่น ดีแล้ว ลื่นบ่อยๆมันก็ไม่ดีเกิน นะหัวแตก หัวแตกซะเปล่าเลย ของเอ้ยตรงนู้นครับ เห็นอะไรเขียวๆมันแต่ไกลเลยอ่ะ ไม่มีไม่มี ตรงนู้นครับ เห็นเขียวๆมาเลย เดี๋ยวไปเดี๋ยวไป ต้องอ้อมต้องอ้อมเฮ้ยนู่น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 ด้วยนู่นด้วย ไว้เริ่มเจอของเยอะแล้ว เฮ้ยกระโดด ซึ่งมันสามารถวิ่งได้นะตอนผมจะไม่วิ่งครับ เพราะว่า อะไรอะ อ๋อที่เจาะน้ำแข็งครับ เหมือนใครจะมาเจาะเอาไว้แล้วก็มีปลาด้วย เก็บปลาไปครับแม่งมาเจาะแล้วคนเจาะหายไปไหน ไม่ใช่ตูอยู่แล้ว เพราะตูยังไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย ตรงนี้ก็มีของครับ คุยก่อน เฮ้ยอะไรอะ รองเท้าเหรอ คุยครับ อุ้ย <laughs> กูเจอคนเจาะแล้ว นี่ไง ชิบหายแล้วมันนอนตายอยู่ คนเจาะ โอ้โห คุยเจอเป้า คุยเจอคนเจาะแล้วครับ เฮ้ยนี่มีน้ำมันต้องมีอีกครับ คนเจาะมันต้องมีของ เจ๊แค่ กล่องพยาบาลแล้วก็อะไรเนี่ย เจอเยอะใช้ได้เนี่ยอ้าว ของเต็มซะงั้น เปิดดูสิ โอ้โหมีเพียบ เอา แล้วเอาไม่กี่ชิ้นเก็บมาแค่2กระป๋องอ๋อหรือว่าของเต็มวะ เนี่ยมีดินทาเจลคืออะไรครับดินทาเจนเจนนี่แหละ กับพาราเซตามอล <laughs> มียาพาราด้วย เอ้ยแล้วของมันเต็มอ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงผมว่าต้องทิ้งปลาบ้างแหละปลาทิ้งไปเลยก็ได้นะครับเราสามารถตกปลาได้นะครับ เอาเก็บไม่ได้แล้วมันเก็บได้แค่2ชิ้นแล้วเนี่ย แล้วไอ้นี่คืออะไรครับ ผมว่ามันน่าจะเป็น flare นะ เอ้ยไม่ดิ ดูจากรูปไฟแล้วน่าจะเป็นแก๊สครับ drop ไปก่อนครับ เอาของยังเต็มอะไรวะ นี่ตูก็เก็บได้ไม่เยอะเลยเนี่ยยังว่างตั้ง 3-4 ช่อง ไม่รู้แฮะ โอเคเต็มก็เต็มไม่เอาก็ได้ อย่างน้อยเราก็ได้เจอนะครับ ได้เจอคนขุดนะครับ ได้เจอคนเจาะครับคนเจาะโอเคเก็บปลาไปครับ เก็บปลาไปสักตัวก็พอแล้วเอ้ย2ตัวดีกว่า ตกที่บ้านได้นะครับแต่ว่าเผื่อว่าสถานการณ์เร่งด่วนอะไรเงี้ยเราต้องแดกปลา ไปตรงนู้นต่อครับตรงนู้นผมเหมือนเห็นอะไรเขียวๆด้วยแวบๆตรงนู้นเต็นท์นะครับต้องอย่าห่างจากเต็นท์มากเกินไปนะครับเพราะถ้าห่างจากเต็นท์มากเกินไปเนี่ย แล้วพอกลางคืนเนี่ยเราอาจจะกลับไม่ทันนะครับ นู่นเขียวๆเขียวๆอย่าวิ่งด้วยอย่าวิ่งเกือบแล้วลืมตัวครับเพราะเกมนี้มันเดินช้านะครับเดินช้าดูเดี๋ยว สโลว์ด้วยนะเฮ้ย กระโดด นั่นนะครับอะไรฮะ แบบหนึ่งนะหิวน้ำดื่มน้ำก่อน อึก เปิด อึกอึกอึก ทุกหยดซ่า โอเค น่าจะเป็นซากเต็นท์ครับ ดูจาก ที่มันยุ่ยๆคล้ายๆหนังอย่างเงี้ยหรือว่าศพคนอีก เป็นเต็นท์จริงๆครับ ซึ่งตรงเต็นท์มันต้องมีของอยู่แล้วใช่เปล่า เป็นไปไม่ได้ที่จะไม่มีของครับเอ้ยมันมุดได้นี่ว่านี่ มุดไปส่องได้เมื่อกี้ โกงได้ครับโกงได้เมื่อกี้นิดๆแต่เราไม่เจออะไรเลยเนี่ย ซึ่งถ้าเกิดเราคุยอย่างนี้เนี่ยมันจะเหนื่อยเปล่านะครับบอกเลย ถ้าเกิดเราเจอพวกเต็นท์พวกศพคนเนี่ยมันจะเหนื่อยกว่าปกตินะครับ แต่ว่าของ drop เนี่ยอาจจะดีกว่า drop ทีละชิ้นทีละชิ้นที่ว่าเราเจอนะ แต่ว่ามันคุยนานนะครับแล้วก็จะเสียแรงโดยใช้เหตุตรงนั้น ไม่คุยแล้ว นะครับเก็บแรงเอาไว้ดีกว่า หาแถวๆนี้ดู มีอะไรไหม ไม่มีครับ เฮ้ยแต่ว่าเราอุตส่าห์เจอเต็นท์แล้วอะ อ้าวนี่กล่อง โอ้อีหอยหลอดให้ไปคุยเต็นท์อยู่ได้ คุยกล่องครับคุยกล่อง คุยเอ้ย เก็บ ดูซิได้อะไร เท โอเคได้ปลามาอีกแล้ว เก็บแต่น้ำก็พอครับ ปลาตั้งไว้เงี้ย ดูจากสภาพท้องฟ้าเนี่ย มันเริ่มเปลี่ยนสีครับไอ้ก้อนเมฆเนี่ยแสดงว่าน่าจะเริ่มมืด กลับบ้านก่อนดีกว่าครับตอนนี้เราก็อยู่ห่างจากเต็นท์เยอะ นะครับเผื่อกลับบ้านไม่ทันแล้วรู้เรื่อง นะครับถ้าเกิดเรากระโดดแล้วก็วิ่งอะไรเงี้ยมันจะเหนื่อยไวนะครับ อ๋อถ้าเกิดเราหยุดเฉยๆเนี่ยมันก็จะเพิ่มให้ด้วยแต่ว่าจะเพิ่มเท่ากับหลอดน้ำหลอดอาหารที่ว่ามีอยู่นะครับ นะดื่มน้ำ อึกอึกอึก ส่วนอาหารต้องกลับไปกินที่บ้านแล้วแหละ อันนี้เป็นยาแก้ไข้นะครับส่วนอันนี้เนี่ยยาอะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ดินทาเจนเนี่ยนะมันคืออะไรก็ไม่รู้นะฮะ เอาเป็นว่าเรากลับบ้านก่อนเอ้ยเต็นท์ <laughs> ผู้เป็นบ้านซะแล้ว โอเคกด E มุดเต็นท์ไปแหวก อึบอึบ กด Q นะเพื่อเป็นการเลือกคำสั่งครับ คำสั่งเช่นจุดเตาแก๊ส ปุ๊บกด Q อีกที่ นี่จุดไฟ ฟูโอเค ส่วนปลาเราก็สามารถย่างได้ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับปลาเนี่ยเราต้องแล่เนื้อก่อนนะครับ ไม่งั้นเราจะแดกไม่ได้นะครับ เอ้ยกินได้แหละ แต่มันเป็นอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับนี่แล่เนื้อปลาก่อนครับ เอาปลามาผ่าท้องครับนี่แล้วก็เอาเครื่องในออก โคตรสมจริง นะมี2ตัวรู้สึก2หรือ3ไม่รู้ แล่ มี2ครับมี2แล้วก็ ย่างปลาย่างปลา นี่ ย่าง อุ้ยลดแล้วลดแล้วนั่นน่ะขึ้นขอบแดงนะครับ รู้สึกมันเริ่มเพลียเริ่มง่วง ใช่ไหมใจเย็นนะขอกินปลาก่อนตัวเดียวก่อนก็พอตัวเดียวแล้วนอนเลย Sleep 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 อย่าเพิ่งหลับอย่าเพิ่งหลับโอเคต้องให้กูกดนอน <laughs> แล้วค่อยหลับ มันเพลียครับลองดูครับไอ้หลอดเนี่ยมันหมดแล้วครับหลอดพลังงานอะ หมด เป็นเรื่องสำคัญมากอุ้ยเวลากรอไป ตี 4:10 อะไรอะ อย่าบอกว่าฝัน <laughs> มีฝันแน่ๆเลยเนี่ยดูดิ มีเพลงด้วย แล้วก็อะไรครับ อะไรฮะอ๋ออันนี้เคยดูใน trailer ครับ มันให้หยิบปลา คล้ายๆกับซอมบี้อ่ะ เป็นมินิเกม <laughs> แต่ไม่นึกว่ามันจะมาเข้าฝันอย่างนี้เฮ้ย กูปาไป กูปา ไม่โดนวะ เอ้ย เฮ้ยเอ้ยโอ้โหตัวแตกงั้นเลย เละครับเละ นี่มันพวกซอมบี้ที่ว่าเป็นศพใช่ป่ะเนี่ย แล้วแม่งปาไม่โดนนะครับ ต้องปาดักหน้าด้วย เอ้ย เอ้า ต้องไปโดนตัวด้วย เฮ้ย ปาสกัดหน้าสกัดดาวรุ่ง เริ่มมาเยอะเริ่มมาเยอะเฮ้ย โจ๊ะไม่โดนเดี๋ยวตัวนี้ใกล้มาก เฮ้ย ไม่โดน ไม่โดนอะไรวะ ไม่โดน นี่กูเล็งหัวแล้วเนี่ย ไม่โดนครับตัวนู้น อุ้ย เต็นท์ศูนย์โอเค พลังศูนย์ครับ-10แล้วด้วย ตื่นพอดี พลังงานเต็มเปี่ยมแต่ว่าไอ้หลอดแดงๆเนี่ยก็คือ มันลดเพราะว่าเราอาจจะนอนช้าหรือว่าเหนื่อยไปนะครับ แล้วมันก็ฝืนไงฝืนปุ๊บแล้วก็ถ้าเกิดเรากินหลอดอาหารเต็มเนี่ยมันก็จะเพิ่มไม่เกินหลอดแดงนั่นแล้วนะครับ โอเคมืดอ๋อก็ว่าอยู่ว่าทำไมมันมืด เราอยู่ในเต็นท์ตอน 4:30นะครับก็ต้องมืดอยู่แล้วจุดไฟก่อน เดี๋ยวจุดไฟไม่ได้เหรอ อ๋อนี่ไงไอ้แก๊สเนี่ย มันต้องใช้แก๊สด้วยครับเมื่อกี้เราเจอแก๊สแล้ว เมื่อกี้ไงครับแก๊สเนี่ยที่เราเจออะ โอ้โหเดี๋ยวหรือว่ากินยานี้ช่วยได้ปะ กินยานี้ไม่น่าจะช่วยมั้งเนี่ย กินมั่วก็ไม่ดีเนี่ยเผลอๆซีมองเท่งแล้วแก๊สไม่มีแล้ว ที่พ่ายแล้วกินปลาสดๆ เฮ้ยกินปลาสดๆมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะเอ้ยแต่ว่าเลือดลดหรือเปล่าเนี่ยเลือดลด เลือดน่าจะลดครับ drop ไป drop ไม่ได้ คือเมื่อกี้เราเจอแก๊สอะแต่ว่าเก็บมาไม่ได้ครับอันนี้ในเต็นท์ใช่ป่ะ อันนี้ภายในเต็นท์ครับ เอาไปเก็บภายในเต็นท์ก่อน โอเคเอามาเก็บเอามาเก็บ เอ้ยน้ำเอาไปด้วย น้ำดื่มก่อนเลยดีกว่าอะ แล้วก็เดี๋ยววิ่งไปเอาถังแก๊สนะครับ ถ้าเกิดเราไม่มีแก๊สนะครับบอกเลยอยู่ไม่ได้แน่นอนครับเกมนี้ เพราะว่ามันต้องใช้แก๊สเป็นหลักเลยเกมนี้เนี่ยเน้นการใช้แก๊ส โอเคตกปลาก่อนนะครับตกปลา เฮ้ยเช้าแล้ว ลอยได้สักตัวสองตัวครับแล้วเดี๋ยวออกไป รอนานมากโอเค สองตัวก่อนก็พอครับ แดกเลย เอ้ยยูสไม่ได้ปลานี้มันกินไม่ได้ เอาละ จะตายก็คราวนี้แหละ แก๊สไม่มีครับ แม่งสวยชิบหายเลย โอเคทิ้งก่อนอ๋อ ที่มันกินไม่ได้เพราะว่าเราตกปลาอยู่ นี่อุ้ยเดี๋ยวหลอดแดงเถือกหมดเลย หลอดอาหาร โอ้ยไม่น่ารอดไม่น่ารอดแล้วครับคุณผู้ชมครับ ดื่มน้ำเอาไปเก็บไปเอาแก๊สก่อน โอ้ย อนาถ กดคิวออกเต็นท์ ไป อุ้ยพายุหิมะเข้า สวมแว่นก่อนนะครับสวมแว่น มันอยู่ทางไหนแล้ววะ นู่นหรือเปล่านู่นหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันครับแก๊ส มัน drop ตรงไหนแล้ววะ ผมลืมแล้วครับ แต่ว่าน่าจะฝั่งนี้แหละจำได้ว่ามันมีกล่องแล้วก็อยู่อีกฝั่งหนึ่งครับ เฮ้ย จะลื่นอะไรบ่อยขนาดนี้ โอเคไปเอาแก๊สไปเอาแก๊ส ห้ามวิ่งด้วยครับเบืองแรง โอ้โหเกมนี้เล่นโคตรยาก Survival แท้ๆเลยเนี่ย นู่นไงนู่นไงนู่นไงเจอศพแล้ว เฮ้ยถ้าเกิดเราวิ่งไปแล้ววิ่งกลับนี่มันจะทันไหมวะเนี่ย น่าจะทันมั้งเนี่ยถึงแล้ว ข้ามไปแค่3ก้อนเองครับ หลอดอาหารน่า จะยังไม่หมด ก่อนนะ คิดว่างั้น ตรงนี้แม่งห่างเยอะเลยเว้ย เฮ้ย แล้วก็ลื่นถ้าเกิดเราวิ่งแล้วก็กระโดดเนี่ยน่าจะลื่นครับ หัวเกือบแตก ดูช่องครับมีช่องว่างนะเนี่ย ไม่มีปัญหาแน่นอน ไอ้ <laughs> นี่นอนตายก็ว่าอยู่เจ้าของมันหายไปไหน อุ้ยเริ่มตาลายครับเริ่มหิวเริ่มหิวใช่ป่ะเนี่ย ใจเย็นนะ เนี่ยเจอแก๊สแล้ว เก็บปลาด้วยเก็บปลาด้วย ปลาที่มาตั้งเอาไว้มันดีตรงนี้นี่เอง กลับไปปุ๊บไปทอดย่างกินเลยครับ ว่าแต่จะกลับทันไหมวะเนี่ย เอ้ยทันแน่ทันหิวทันหิว หวังว่านะ ตาลายครับเราเหนื่อยด้วยนะครับ เฮ้ย กระโดด เร็วเข้าอย่าพึ่ง จะถึงแล้วเนี่ยอย่าพึ่งหิวนะเว้ย ข้ามบีอีกแค่2บล็อก2บล็อกก้อนหิมะแตกโอ้ยไม่น่าทันว่ะ คือมันใช้กี่ช่องก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ไหนดูสิโอ้ใช้4ช่อง 500% น่าจะใช้ได้ยันชาติหน้า เดี๋ยวหิวแล้วหิวสุดแล้วเดี๋ยวแป๊บนึง ฝืนๆหน่อยเพื่อน จะถึงแล้วเนี่ยเพื่อน หิวไม่เป็นไรครับแต่ว่าอย่าให้ไอพลังงานนั้นหมดนะครับถ้าเกิดพลังงานหมดเนี่ยเราก็จะล้มไปเลยนะครับประมาณว่าเหนื่อย เหนื่อยจนเป็นลมครับ ฝืนๆหน่อยจะถึงแล้วเนี่ย อีกนิดเดียว เอ้ย อีกนิดเดียว <laughs> มุดเข้าเต็นท์ไปมุดโอ้ย แหวก เดี๋ยวมึงจะมาตกปลาทำไมกดผิดรีบร้อนเกิน นี่เปิดเตา เปลี่ยนเตาแก๊สเปลี่ยน แก๊สเปลี่ยนแก๊ส ดูเข้าวิ่ง ใส่ไป ปลา แล่เครื่องใน เร็วๆรีบๆแล่เททิ้ง เฮ้ยมีกี่ตัววะ2ตัว2ตัวเอา2ตัวเลย เท โอเคแล้วก็จุดไฟ ย่างปลา เร็วเข้าก่อนจะตาย โอ้ยโอ้ยเร็วๆปลารีบๆสุกเนี่ย <laughs> รีบๆเลยให้กูรอดตายเหอะ ปลาสุกไวนะครับมันมีการเร่งแก๊สด้วยเพื่อให้ปลามันสุกไว โอเค ปุ๊บ แท็บแดกก่อนเลย เอาแดกไม่ได้ ต้องลากมา แล้วก็ปิดเตาแก๊สก่อนเปลือง กลับ ปุ๊บแดกโอ้ย นิดนึง นะครับรอดตายนิดนึง แต่ว่ายังเหนื่อยอยู่ มานั่งพักก่อนนั่งพักก่อนปกติแล้ว ตาไม่ลอยเลยครับตาไม่ลอยแล้ว นี่จุดไฟ ย่างปลา นะครับนี่คือวิถีชีวิตคนติดเกาะ นะครับติดเกาะขั้วโลกเหนือ สมจริงมากครับ เกมนี้สมจริงมากๆ จะว่าไปเรายังไม่ได้กินยาพาราเลยนะ พารามันจะลดไอ้หลอดแดงๆนั้นหรือเปล่าก็ไม่รู้นะครับเดี๋ยวลองกินดู ต้องดับแก๊สด้วยนะครับแก๊สนี่สำคัญมาก ยิ่งตอนนี้มีน้อยๆอยู่ เริ่มแล้วเริ่มอีกแล้วกินก่อนกินก่อนกินก่อนใจเย็นๆใจเย็นโอเคดื่มน้ำด้วยเฮ้ยแก๊ส เอาอันนี้แก๊สหมดแล้ว เอาไปเก็บเลยละกันครับ เก็บทำไมก็ไม่รู้นะ ดื่มน้ำ อุ๊กอุ๊กอุ๊ก สามารถนอนได้แต่ว่ายังไม่นอนก่อน โอเคพาราเซตามอล ลองแดกดูครับ ช่วยได้ไหม ไม่ใช่กินแล้วปุ๊บตายเลยนะเดี๋ยว เฮียฮาสิครับพี่น้อง คือเราไม่สามารถออกไปข้างนอกได้แล้วนะเพราะว่าตอนนี้เราเหนื่อยนะครับเพราะงั้นเราจะตกปลา ฆ่าเวลา นะครับแล้วก็เก็บปลามาแล่เนื้อแล้วก็ย่างครับ โอเคขอตัดคลิปช่วงตกปลาเลยแล้วกันถ้าจะนานอยู่ครับ มาอีกแล้ว โอเคโอ้ยกว่าจะได้4ตัวลำบากเหลือเกิน โอเควางครับ มาแล่เนื้อปลา กันต่อ เริ่มหิวอีกแล้วครับหิวง่ายหิวไวมาก นี่ครับผ่าท้องเอาไส้ออก เอาอีก3ตัว โอเค2ตัวก่อนดีกว่าเดี๋ยวไม่ทันครับหิวตาลายตายซะก่อน เปิดเตาครับเปิดเตาโอเคย่างปลา ตั้งย่างเลยอย่างนี้ครับ หิวน้ำแล้วด้วยน้ำนี่ตอนนี้เป็นปัญหาใหญ่มากเลยนะครับ คือน้ำมันเจอยากกว่าอาหารอีกอะ แล้วน้ำนี่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีการเอามากรองหรือเปล่านะแต่ว่ามันมีการกินก้อนหิมะด้วยนะครับ โอเค ก็แดกเดี๋ยวแดกไม่ได้ ย้อนกลับก่อน เนี่ยแล้วก็กิน อึ๊บ เขียวน้ำเหลือ3ขวดแล้ว สุดท้ายแล้วนะ อึกอึก โอเค มาแล่เนื้อปลาต่อครับ อาหารมันอยู่ไวมาก เฮ้ยเตาลืมปิด ก่อนแล้วก็แล่เนื้อ ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวค่อยย่าง แล้วเดี๋ยวนอนเลยดีกว่าครับ นอนข้ามวันเวลาแล้วเดี๋ยวออกไปหาของครับ นี่แล่เนื้อโอเค รู้สึกว่าปลาเรามีอยู่3ตัวใช่ป่ะ3ตัวครับ น่าจะอยู่ได้แหละ เอาไปย่าง นะอีกตัวหนึ่งสุดท้ายแล้ว ย่างเสร็จแล้วนอนเลยครับเดี๋ยว นอนเสร็จแล้วก็เดี๋ยวไปฝันอีกใช่ป่ะไปฝันแปลกๆอีกครับ โอเคเดี๋ยวลืมดับ เตาแก๊ส โอเคมันมีการเช็คว่าแก๊สเหลืออยู่เท่าไหร่บ้างไหมล่ะเนี่ย โอเคกินครับ งับ เอาละนอนเลย ลองดูซิจะฝันแบบไหนอีก ตอนนี้เวลากรอไปที่ 02:11 น.อุ้ย อะไรวะเนี่ย ฝันว่าเรือมารับเหรอ ไม่ดินี่มันเรือเข้ามาชนเรานี่ว่า ประตู วิ่งไปอ๋อเป็นมินิเกมหนีเรือหรือเปล่าวะเนี่ย ฝันว่าเรือมันจะมาชนอะไรเงี้ยครับอึด เอ้า ไม่จมน้ำใช่ นี่รูเล็กๆอย่างนั้นแน่เองกระโดดไม่ได้เหรอ วิ่ง วิ่งสิซาร่าเอ้ย เฮ้ยกระโดดอีก วิ่งเดี๋ยวหาทางไหนดีวะนู่นตรงนู้นใกล้กว่า ตรงนู้น โอ้โหตรงนี้เดี๋ยวห่างจังวะเฮ้ย เอ้ยไหลไม่ไหล เฮ้ยอึ๊บ วิ่งอีกโอ้ยตรงนี้ มึงจะแยกเยอะไปไหมเฮ้ย ไหลจ้า <laughs> คือกระโดดเนี่ยเราต้องกระโดดจากไกลๆเลยนะครับเพราะว่ามันจะไหลด้วย แล้วแม่งกะไม่ได้เลยครับมันจะลื่นด้วยมันจะลื่นครับแล้วมันจะไหลไป ให้มันไหล ไป อึ๊บตรงนี้ <laughs> ขนาดแตกนิดเดียวยังต้องกระโดดอ่ะบอกเลย โอเคซ้ายเราไปแล้วไปขวาบ้าง ไปขวาบ้างไปขวาบ้าง ขวากระโดดยาวๆได้เลย เฮ้ยอย่า เฮ้ย โอเควิ่งต่อไปซ้ายไปซ้าย ไปซ้ายมีแยกอีกทีอีก ก็ซ้ายอีกเลยครับไปขวานี่กระโดดแม่งเมื่อยตุ่มแน่ๆ เฮ้ย เนี่ยมันต้องกระโดดตั้งแต่ไกลๆเลยอะ โอเคกูตาย กระโดดยากครับ ตื่นแล้ว หายเพลียใช่ป่ะเนี่ย ตื่นมาตี 2นี่ตื่นมาทำบ้าอะไรครับเนี่ย ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ออกมานอกเต็นท์แล้วครับ เดี๋ยวมุดเข้าเต็นท์ก่อน ต้องเอาของมาแดกก่อนครับ ที่แน่ดื่มน้ำก่อนเลย น้ำพาไปด้วยขวดหนึ่ง สุดท้ายแล้วเนี่ยน้ำขวดสุดท้ายนะครับ กินด้วย กรุ๊ป พาไปครับพาไป นะ กินพาราด้วยครับ แล้วเราจะเจออะไรไหมเนี่ย ตี 3:30 หายากหาเย็นนะครับ โอเคฝั่งนู้นเราไปแล้วนะเราลองไปฝั่งซ้ายดูบ้าง ฝั่งซ้ายเรายังไม่ได้ไปนะมันจะมีก้อนอยู่บ้าง มีของไหมวะตรงนี้เฮ้ยเช้าแล้ว ทำไมตอนเช้ามันสวยจังนะเนี่ย ดูดิครับ เริ่มมองเห็นแล้ว ถ้าเกิดมองไม่เห็นแล้วล่วงไปนี่ผมว่ามีตายอ่ะนะ ขอเจอเป็นน้ำก็พอครับ ปืน flare นี่เดี๋ยวค่อยเจอทีหลังก็ได้ เอ๊ะ ทำไมมันมีด้านท้ายกับด้านบน อย่าบอกว่าศพอีกแล้วนะ ไม่แคล้วศพครับแดงๆเงี้ย เอ้ย ศพไหม ศพครับเฮ้ยเต็นท์ โอเคมันมีกล่องอยู่ตรงนี้ จะไปขุดเต็นท์ทำไมก็ไม่รู้นะครับ ขุดกล่องเสีย นี่แน่ ฮะเก็บได้ไรขอเป็นน้ำนะปืน flare เลยยิ่งดี โอ้ย โอ้ยกล่องเปล่า โอ้ very good อุ้ยมีกล่องเปล่า ในสถานการณ์อย่างเงี้ย แม่งโคตรดีเลยครับ มีดีที่มีกล่องเปล่า เงี้ย ผมว่าไม่น่ารอดวันนี้เนี่ย ดื่มโอเค ตอนที่กำลังลำบากสุดๆนะครับแล้วให้กล่องเปล่ามา ขอบคุณจริงๆเอื้อ ลื่นมาชดชีวิตเลย ของ ขอเป็นน้ำเลยตอนนี้ อาหารน่ะเราไปทำที่บ้านก็ได้ครับ แต่น้ำอ่ะตอนนี้ขอก่อนเลย ขอสัก4กระป๋องสัก100เลยครับทุยเยอะไป เทดิ อุ้ยอะไรอ่ะ อันนี้อะไรครับ ไหนดูสิ ช็อกโกแลตโอ้ยกับน้ำเจอ2ชิ้นแล้วเนี่ยอะไรครับ กล่องอะไร แซนด์วิชโอ้ยมึงหรูมาก เด็กมีแซนด์วิชครับ แซนด์วิชแช่แข็ง หรูจริงๆ โอ โอเคเดี๋ยวไปเกาะนี้สุดท้ายแล้วครับเดี๋ยวกลับไปครับกลับไปบ้าน เราห่างออกจากเต็นท์เยอะแล้ว เฮ้ยชิบหายพ้นไหมโอ้ยพ้น เมื่อกี้เหมือนกระโดดไวไปครับความรู้สึกผมกระโดดไวไป อันนี้ drop ไปเหอะขวดเปล่าครับหมดแล้ว เหมือนพลังงานจะเริ่มหมด ขอเจออีกสักชิ้นหนึ่งโอ้ยโอ้ยตาลายครับ อาการตาลาย กินก่อนเลย เต็มหลอด เต็มได้แค่นี้แหละ หมดแล้วไม่เหลือ สักอย่าง โอเคกลับเต็นท์ดีกว่า ตรงนี้พ้นไหมวะเนี่ย เฮ้ยเอ้ยพ้นโอ้ยยังว่าไม่พ้น ตอนนี้หมดแรงแล้วครับ หมดแรงเอ้ยเจอ เป็นลม เฮ้ยอุ้ยหลอดหิวน้ำเกลี้ยงเลยครับ นี่ดีที่เจอน้ำก่อนลุกขึ้นลุกขึ้น โอ้ย ดื่มน้ำอึกอึก แถมหลอดสีแดงไอ้หลอดพลังงานเนี่ยหมดเลยครับ มันกินไปซะหมดเลยเนี่ยหลอดพลังงานอะ แดงเถือกเลย โอ้โหไม่น่ารอดวันนี้ แล้วไม่เจอของด้วยนะ ของมันจะหายากหาเย็นเลยขนาดนี้ ซึ่งเกมนี้จะเป็นเกมแนวเอาชีวิตรอดที่ว่าต้องอยู่ให้ได้นานที่สุดนะครับไม่ใช่ว่า เล่นเพื่อให้รอดแบบยาวๆอ่ะนะแต่ว่าเล่นเพื่อให้อยู่ได้นานที่สุดนะครับ คล้ายๆกับเกมอะไรนะ เป็นลมอีกแล้ว หมดเกลี้ยงทุกอย่างเลย เลือดก็ นั่นนะครับเหลือครึ่งหลอดแล้ว เป็นลมครับ ตาย นี่ไง <laughs> บอกแล้ว อยู่ได้เอ้ยสกอร์อุ้ยโน14เลยครับ Black Jacket เพราะเราต้องอยู่ให้ได้นานนะเพื่อเก็บสกอร์นะครับแล้วที่หนึ่งมันอยู่ได้ 3,600 มึงอยู่ยังไงของมึงเนี่ย ของผมอยู่ได้ที่14ก็เยอะแล้วเนี่ย14เลยครับ สกอร์ ก็โอเคผมสลับเกมไอซ์นะครับ part นี้เนี่ยก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้ต่อ part หน้านะฮะ